เขาบอกให้ฝาก
Record ไม่ทันทุกคนไม่มีใคร record เลยลืม
เอาใหม่
เศร้าอ่ะ
ขอโทษ
เอาใหม่
อ่า
ครับ สวัสดีครับ
มามาเข้ามาเลย
สวัสดีครับทุกท่าน
ไป
ครับสวัสดีครับ
เอาเลยเอาเลย สวัสดีอีกทีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ที่สุดสวัสดีครับว่าและเจอที่
อ่า
เจอที่นี่แหละ
โอเคค่ะ อยากให้อยากให้พูด
อ่ะโปน
อยากให้พูดถึงโปรเจกต์หน่อย
อยากพูดถึงก่อนเพราะว่าเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์ที่มาตั้งนานเดิน
เออ
ขยับมานิดนึงก็ได้ครับ
รบกวนเดินข้างหน้านิดนึงค่ะ
เป็น
เหมือนกลัวไม่แต่ไม่ใช่นะฮะ
เป็นโปรเจกต์ที่พัฒนามาหลายเป็นปีแล้วอ่ะเออเป็นไงบ้าง
ผมเป็นโปรเจกต์ที่ถ้านับจาก KinnPorsche จนถึงวันนี้ก็ สาม ปี
อ่า
ซึ่งนานมากเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของ My Bo เพราะต่างคนต่างเติบโตแล้วก็แยกย้ายไปทำงาน part ของตัวเองเลยครับ ก็เอ่อจริง ๆแล้วการที่มันมาถึงวันเนี้ยมันถูกส่งต่อมาจากพี่ปอนแล้วก็ทีม Be On Cloud แล้วก็ทีมที่เขาไปหามานะฮะว่าเอ้ยโอเค เราได้พล็อตบทเรื่องใหม่ละแล้วช่วยกันพัฒนาไป ดึงความสามารถดึงมุมมองแต่ละคนออกมา อย่างพี่ไมค์ก็ก็ไปทางสายดนตรีเลย ของโปก็ครับโปถนัดวิชาการอยู่แล้วแหละ
อ่า
โอ้บทยังยากเลยนั่งอ่านโอ้โหเป็นคำที่ไม่เคยพูดมาก่อนเป็นเรื่องที่สนุกมากเพราะว่ามันเป็นการรวมมุมมองของแต่ละตัวละครรวมทั้งถึงได้เกิดพี่สน เกิดโอบ เกิดยูโรพี่กบแล้วก็พี่นกเนี่ยขึ้นมา ก็พี่นกรู้สึกไงบ้างครับ กับการที่ได้
ตรง
มา
ตรง
มารับบทเรื่องนี้
พี่นกพี่นก
พี่นกมาตรงกลางขยับตรงกลางหน่อยครับพี่นก
ครับ
อ่า
ขอประทานโทษนะคะ
ต้องพี่นก
ภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าแก่ที่สุดเลยในกอง
ขอถาม
ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
เรียกว่ามีประสบการณ์มีประสบการณ์
พี่นกกลับมาร่วมงาน
ภูมิใจมาก
เออขอถาม
กับช่องเจ็ดเขากี่ปีแล้วคะ
กลับมาร่วมงานใคร
ช่องเจ็ด
เจ็ดแค่นั้นเอง
อ๋อค่อยมา on ช่องเจ็ดแต่หมายถึงพี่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 นกไม่ได้เห็นหน้าจอช่องเจ็ดมากี่ปีอะคะ
อ่าใช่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  โหนานมากแล้ว เรื่องสุดท้ายน่าจะน้ำพุป่ะ หลังคาแดงโหนาน
หลักคะแนน
หลังคาแดงน่าจะหลังคาแดงนานมากแล้วค่ะก็
สำหรับโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างพี่นก
เป็นไงบ้างคะทำไม
ก็ดีใจมากค่ะก็อย่างที่ที่พี่ปอนได้บอกบนเวทีบอกว่า
ได้ก่อนมารวม
คือจริงๆนกร่วมงานกับคุณหนิงก่อนค่ะ แล้วระหว่างนั้นนะพี่ปอนก็มาดูละครเวที แล้วก็เขาคงมีโปรเจกต์นี้กันอยู่แล้วอ่ะ ไม่รู้อีท่าไหนก็ไม่ทราบก็หันมาพี่นก อยากได้พี่นกเล่นบอกฮะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังก็น่าสนใจมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายทั้งโดยเนื้อเรื่องการนำเสนอทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทีม Be On Cloud แล้วก็นักแสดงทุกคนที่ที่ได้ทำงานด้วยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันมันสนุกมาก มันมีอะไรใหม่ ๆ ให้ให้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำอะไรที่แบบ ไม่เคยทำที่ไหนเลย ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ไม่ไปดูเอง
มันเหมือนมันเหมือนเปลี่ยนภาพความเป็นสินใจของไทยเดิมๆที่เราจำไว้อยู่เหมือนกันนะ
ไม่ไม่
อย่าไปคิดอย่างนั้นสิคะ เราเป็นนักแสดงเราก็คือมาสวมบทบาทแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันมันทำให้เราแบบกระตือรือร้นทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากเป็นเป็นตัวละครตัวนี้อยากเป็นอะไรที่แบบไม่เคยทำมันก็เขินนะคะจริงๆแล้วอะบทบทที่เล่นเนี่ยก็เขินอยู่แต่ว่าสนุกมากกว่ามี
อืม
เขินเขินด้วยความความเป็นอะไรอย่างพี่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ spoil ไม่ได
มันต้องไปดูอ่ะ
้
พอพี่พอพี่นกพูดบอกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายหลายคน
เออ
เออ
ก็คือแบบโหมันมีอะไรที่พี่นกแบบ
อืม เออ
ทั้งหมดเลย ทั้งเรื่องเอางี้นะทั้งเรื่องไม่ใช่นกคนเดียวอะค่ะมันมีอะไรที่ท้าทายมากเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากกับกับสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้ได้อะนก
เพราะว่า เออ
อืม
ว่ามัน มันมหัศจรรย์
เพราะ
อืม
เออ
ช่วงช่วงนี้มันมีกระแสยูริอยู่พอพี่นกบอกมันมีความเขิน
เออนกอาจจะได้งานด้านนี้นะคะบางทีเออ
เอาแล้วพี่นก
ก็เล่นได้นะเออ ค่ะโอเคแต่
แต่ก็คือแบบว่าแบบไม่เคยเห็นภาพพี่นกในอันนี้
นี่ ยัง
ใช่ใช่ลองดูค่ะนกว่ามันเป็นบทบาทอะไรที่ที่นกมันไม่เคยเล่นอ่ะไม่
แน่นอน
อ่า
เคยเล่นแล้วมันมันไม่ใช่แค่ภาพที่เห็นน่ะ
อืม
เอางี้ดีกว่า
อืม
จบ
อ่า
อ่าพี่กอบพี่
พี่กบ
พี่
พี่กอบ
ฮะ
กบเชิญ
พี่กอบพี่กอบพี่
เป็นตาพี่
ค่ะ
กอบต่อเลยถ้าอย่างนั้น
กบแล้ว เชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
กี่ปีกับการงานแสดงที่ไม่ได้รับมา
เอ่อแปด ปีค่ะที่ไม่ได้รับ นี่
ใจอ่อนยังไงถึงกลับมารับโปรเจกต์นี้
เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากนะคะ
อ่า
ไม่ไม่รับก็คงเสียดายค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ ก็ เอ่อ ดีใจที่ Be On Cloud ติดต่อมา แล้วก็ดีใจที่คาแรกเตอร์ที่เขาตามหาอยู่ค่อนข้างตรงกับตัวเราค่ะ เพราะว่าบทที่กบรับเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่ อยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่าแนวความคิดของเขาอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไป
อืม
แต่ด้วยคาแรคเตอร์ของเขาจุดที่เขายืนอยู่เนี่ยอาจจะเป็นภาพเหล่านี้
อ่า
ค่ะ
เพราะหลายคนก็คิดถึง
อืมคิดถึงงานแสดง
คิดถึงการแสดง
การแสดงของ
ใช่ ๆ ก็แทบจะรื้อ
อืม
รื้อฟื้นกันเยอะค่ะ ตอนแรกก็ยอมรับว่าจำบทไม่ค่อยได้ <chuckles>
ใช้ใช้คำว่าเคาะสนิมเลยเหรอ
ใช่ ๆ เพราะมัน มันบางทีเราไม่ได้ทำมันอยู่ทุกวันน่ะค่ะ
อ่า
เออ มัน มันก็อาจจะมีลืมไปบ้าง
อืม
อะฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนจากวิธีการทำงานมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่เราทำงานยังไงบ้าง
เอ่อ เอ่อ ซีรีส์เนี่ยค่อนข้างถ่ายเหมือนหนังค่ะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไร
ค่ะ อืม
ค่ะ แตกต่างอาจจะเป็นนักแสดง <chuckles> อย่างหลาย
แต่
ๆ ท่านไม่เคยร่วมงานเลยค่ะ แม้ แม้แต่พี่นกเคยร่วมงานในสุริโยไท แต่ก็เจอกันน้อยมาก
แต่
ค่ะ ไม่เคยร่วมงานกับใครเลยค่ะค่ะ
ก็เลยแต่มีแค่พี่นกนะเพราะลูกศิษย์ผมน้อยเหมือนกัน
ค่ะ <laughs>
อย่างนี้บรรยากาศในกองถ่ายเป็นไงบ้างกบเวลาที่เราไปไปไปถ่าย
เออ เหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้งาม น้ำไหมคะ โอ้สดชื่นมากค่ะ ตาน้องๆ
ช่วงนั้นอ่ะงั้นงั้นมาพี่พี่พี่ไม้แล้วกันพี่ไม้แล้ว
ใครใครก่อนใคร
ครับ
กันเอามาทรงผมยาวมาเลยวันนี้
เชิญครับ
ครับผมยาวใช่ครับผมยาวครับ
ดูจะเข้ากับคุณมากนะคะดูคุณจะชอบ
เข้าเหรอชอบไหมชอบไหม
เออ
ดูคุณจะชอบลุคของคุณ
คนเออ
ใครชอบ
แล้วเราชินกับหน้าตัวเองหรือเปล่าดีกว่า
จริงเคยไว้ผมยาวอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบมีความ hip ขนาดนี้ฮิปปี้ขนาดนี้เรื่องนี้ก็จะต่างจากทุกเรื่องเลยกับ character อะไรที่เคยเห็นเราไม่ว่าจะเป็น KinnPorsche The Series หรือว่า Jet Lag อะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็ก็สนุกดีสนุกมากได้เห็นกัน เอาออกมาของของสิ่งที่ไอ้ตัวนี้ได้เป็น
แต่เมื่อกี้ที่อาโปพูดแบบว่ามันเหมือนว่า คุณเอาความเป็นศิลปินของคุณใส่ไปเยอะเหมือนกัน
อ๋อที่ชอบคือตัวธันวาเนี่ยเขาเป็นนักดนตรีด้วยสุขนิยมก็จะมีความเล่นดนตรีร้องเพลงรักในอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเล่นกีตาร์ร้องเพลงเยอะพอสมควร
คุณมีส่วนร่วมในการพัฒนาบทด้วยใช่ไหม
เออจริงๆถ้าตัวบทไม่แต่จะเป็นในในส่วนของดนตรีมากกว่าที่เราไป ดูในเรื่อง ร้องเพลง Original Soundtrack หนึ่งเพลงแล้วก็มีตัวที่อัดลายกีตาร์ที่บอกกับทางพี่เจแล้วก็เป็นทางพัฒนาตัวละครซะมากกว่าตัวบทจริงๆผมว่า มันสุกงอมและดีมากมากๆแล้วที่ทั้งทีมเนี่ยเขาทำกันมาตลอดสองปี คือเมื่อก่อนมันควรจะเป็น ต่อมาจาก
แมนสวง
แมนสวงที่มันย้อนยุคกลับไปอะไรใช่ไหม
ใช่อ่าฮะ
อืม
แต่ว่าผมว่าความพอดีที่สุดของการ enjoy เข้าใจและเห็นศิลปะที่แบบมากๆอ่ะสนุกมากๆมันควรจะเป็นยุคยุคนี้แหละช่วงหกสิบเจ็ดสิบถ้าคือถ้าส่วนตัวใครรู้จักผมหรือโพเนี่ย
อืม ใช่ อืม
เราสองคนจะเป็นคนที่อินมากๆกับช่วงห้า หก เจ็ดสิบ โดยเฉพาะกับที่ไทยแม่น้ำเจ้าพระยาพระนครอะไรเงี้ยดอกไม้งามจะเยอะเป็นพิเศษครับ
อืม คือคือคือจริงๆเหมือนที่พี่ปอนเขาว่าบนเวทีว่าเออเหมือนเหมือนพอหลังจาก KinnPorsche ไปแล้วพอมันเกิดการเป๋ แล้วเราโอเคคือเราก็ภูมิใจกับกับเอ่อหนังเรื่องแมนสรวงแหละแต่อันเนี้ยคือถามว่ามันจะไปยังไงต่อแล้วมันเลยเกิดคำถามว่าถ้าเกิดว่าเราต่อจากแมนสรวงแล้ววัฒนธรรมไทยอ่ะมันไม่ใช่แบบยุคเรเนซองส์ที่ทั้งโลกรู้จักงั้นคือการที่มันจะเล่าให้มันเข้าใจได้อะคิดว่ามันมันค่อนข้างยาก แล้วยุคไหนล่ะที่ เมืองไทยมันสนุกและเฟื่องฟูมากก็ในช่วงห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบซึ่งช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงที่แบบสนุกสนานมาก วงการเพลงก็จะเดินทางเข้ามาถึงประเทศไทยช่วง รวมถึงเรื่องการแต่งตัว เสรีภาพในทุกๆอย่างเนี้ยเราพี่ปอนแล้วก็ทีมก็เลยเลือกว่าเฮ้ยหนึ่งเก้าหกเก้าเนี่ยแหละ และหนึ่งเก้าหกเก้าเนี่ยมันก็ตามมาด้วยคำว่าชายตอนแรกมันคำว่าชายคือชอช้างสระอายอยักษ์ก่อนมันเป็นหนังที่รวบรวมเกี่ยวกับผู้ชายเพราะณยุคนั้นน่ะมันคือผู้ชายอ่ะจะถูกคาดหวังผู้ชายต้องเป็นแบบนี้ผู้ชายต้องเป็นแบบนั้นผู้ชายต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าสังคมทีเนี้ยมันมันก็เลยแบบแตกแขนงไปในมุมต่างๆแล้วก็โชคดีมากที่เราได้ออนในช่อง เจ็ด เอช ดี เราเลยได้หนุ่มคนนี้มายูโร
อ่าโยนมาโยนมาทางนี้เลยโยนมาทางนี้เลย
เออ
อันนี้ส่งมาเลยเหรอ
โยนมาทางนี้โยนเก่งวันนี้
โยนมาเลยเหรอ
งงใช่ไหมว่า
ครับ <laughs> งงอยู่
อายูโรมา
หนึ่ง หนึ่งเก้าหกเก้าอยู่ๆมาช่องเจ็ดได้ยังไงนะ ครับ
เราไม่ได้เกิดปีนะ
ไม่ได้เกิดปีนั้นครับ
แต่เราทันไหมเราทันไหม
ครับขนาดพ่อก็ยังไม่ทันเลยฮะ
หมายถึงไม่ไม่เกิดปีนั้นแต่เราเราเออเราทัน
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้าง
ก็ก็เป็นอีกอีกหนึ่งผลงานแล้วครับที่ที่ผมมีโอกาสได้เข้ามา ร่วมเล่นนะครับ ก็ก็ตื่นเต้นแหละจริง ๆ แล้วก็เป็นบทบาทที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน ก็
อืม
ค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆ อีกอย่างในเรื่องของของยุคด้วยเราเราเกิดไม่ทันเราก็ต้องทำการ research ค่อนข้างเยอะ
อืม
ครับ
บทบาทที่แบบท้าทายมากคือยังไงฮะ
อ๋อก็คือต้องเป็นเหมือนพี่ๆอะครับ ผมรับบทเป็นเหมือนพี่ๆอะฮะ
เอา อ่าอย่างนี้เลย
เป็นนักข่าวครับ
เอายา
ครับผม
ที่ดีหรือไม่ดีคะ
ฮะ
ถ้าเป็นอย่างที่
ดูจากหนวดดู
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูจาก
ดูอ๋อ
trailer ที่พูดคำว่า
อ่า
รวย
เออ อวยพรทุกคน
ให้ดู ให้ทุกคนรวยฮะ
อ่า
ครับ ให้ทุกคน
มันยากง่ายยังไงบ้างกับกับกับการที่ต้องมาเล่นเอ่อ
ก็
เกย์อย่างเงี้ยอ่ะ
ก็จริงๆแล้วคือด้วยความอุดมการณ์ของของตัวตัวละครของผมนะครับเป็นนักข่าวในเรื่องของการการเมืองซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากด้วย
อ่า
เพราะว่าสมัยนั้นก็อาจจะโดนในเรื่องของการปิดปากด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากสำหรับการทำการทำการบ้านเหมือนกัน
ค่ะถือว่าเซอร์ไพรส์เลย
ยูโรยูโรเขาบอกให้ให้แบบอย่าอย่า spoil เยอะ
อ่า
ครับ
อ่ะถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ได้มาเห็น
ทุกคนเซิร์ฟเออ
เห็นเรากับ Be On Cloud หลายคนก็จะงงว่าเอ๊ะแล้วกับช่องเจ็ดเรายังสัญญายังเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
เบียร์ข่าวใช่ ยังไงฮะ
กับทางช่องเจ็ดก็ยังมีสัญญาอยู่ครับผมครับผมอยู่
แล้วก็การมาทำงานของ
อันนี้มันเป็นยังมันมาได้ยังไง
Be On Cloud แล้วคือยังไงแค่
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราไป cast คือทางช่องเจ็ดก็แบบเหมือนกับคุยกับทางเมลเขาว่าเออเราสามารถเอานักแสดงของทางช่องเนี่ยไป cast ได้ไหม ครับผมก็เลยมีโอกาสได้ไป cast ซึ่งต้องยอมรับว่าสองรอบ
เออ
ครับรอบแรกอาจจะยังไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ตรงตรงตามที่ผู้กำกับอยากได้อย่างเงี้ยเราก็ มีโอกาสเขาเลยให้โอกาสลองไป cast อีกรอบหนึ่งซึ่งเราก็ทำการบ้านค่อนข้างที่จะหนักมากๆ แล้วก็ได้รับเล่นครับ
แปลว่าคือเราตั้งใจกับบทนี้มากว่าเราอยากได้
ใช่ครับ ฮะ
นะหนังต้องดีแน่เลยอ่ะ
ครับผม
ช่องเจ็ดยังมาเออ
<laughs> ซีรีส์ซีรีส์
เอาตื่นเต้นอ่ะเป็นพระเอกช่องเจ็ดแล้วนะ
ต้นสนต้นสน
ครับผมครับผมคนคนสุดท้ายครับ
ต้นสน
เออนี่นี่พระเอกช่องวันบ้าง
เอามา ครับผม
อ่า
ถามอยู่วันก่อนว่าอยากเล่นซีรีส์วายไม่มาซีรีส์เกย์เลยทีเดียว
มันบอกไม่ได้ วันนั้นก็ถามจังเลย ผมก็ตอบไม่ได้วันนั้นนะครับ ก็มันเป็นความลับนะ
อ่า
เออ
ก็เป็นการพลิก character ครั้งสำคัญนะครับ
อืม
คือจริงๆที่ผมรับเรื่องนี้เนี่ยผมบอกบอกเลยว่า มันคือความมุ่งมั่นและความความจริงใจของพี่ปอนจริงๆนะที่ที่แบบ เล่าให้ผมฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็แบบทำไมต้องเป็นผมทำไมต้องเป็นผมเล่นอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากอยู่ในความยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะฮะอืม
และอะไรที่ดึงดูดเราที่มาเล่น
เออที่มันที่มันเป็นความ
พี่ปอนเป็น
ตัดสินใจ
คือคือทั้ง passion ของของพี่ปอนทั้งตัวบทซึ่งแบบมัน สะท้อนสังคมในสมัยนั้นมากๆ ด้วยความแล้วก็กลมกล่อมมากๆนะครับ แล้วก็ production เนี่ยคือแต่ละคนที่มาร่วมงานเนี่ยอย่างพี่เปียที่เป็นอ่าตากล้องมือระดับพระกาฬนะฮะแล้วก็แบบทั้งผู้กำกับทุกคน ทั้งทีมไฟทีมแสงคือทุกอย่างมันดูเป๊ะไปหมดเลย จนแบบเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ครั้งเนี้ย
เห็นพี่ปอนการันตีว่าเรื่องนี้เราจะได้เห็นในการแสดงสดที่แบบ
เออไม่
ลบคำคอรหาได้เลย
อ่า
ใช่
เขาปั้นเลย
ปั้นยังไงฮะปั้นยังไงฮะ
ปั้นซีนปั้นซีนให้มันดูดี
แล้วแล้วแล้วซีนไหนที่เขาปั้นเป็นพิเศษ
ก็เมื่อกี้เห็นใน trailer ว่าไงครับ อ่ะ
ตัวจริงเหรอคะ
ครับ
ปกติซีนพวกนี้พี่ปอนเขาจะกำกับเองนะ
ครับ
เป็นไง
รอชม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 
รอชมแล้วกัน
พี่สนนี่
ไม่อยาก spoil มาก
พี่สนนี่ปั้นใหญ่เลย เพราะว่าตอนไอตอนนั้นที่ทำเสื้อผ้ากันอ่าพี่ปอนและทีมบอกว่าเฮ้ยอ่าตัวละครที่ที่พี่สนรับเล่นเนี่ยคือไกลเลิศเนี่ยเขาคือตัวที่อยากจะบอกกับทั้งโลกว่าเนี่ยความหล่อแบบไทยอ่าเพราะว่าตั้งแต่เด็กยันโตไม่เคยมีใครไม่รู้จักความหล่อของพี่สน
โอ้ยขอบคุณน้อง
แล้ววันนี้พี่สนได้เฉิดฉายแล้วโหแบบการเลือกเสื้อผ้าให้กับตัวละครเนี้ยที่หล่อมากมันยากมาก เพราะว่าโหหน้าตาเขากลบเสื้อผ้าหมดเลย
ผมในกองถ่ายนี่ผมได้รับเกียรติจากอโปนะฮะ คือแบบมาคอยจับชุดจับให้ผมเราอวยกันเองทำไมเนี่ย โอเค มาฮะ
แต่เราแต่เราชอบเมื่อกี้มีคนเขาบอกว่าให้รอชมคุณอยู่ในชมฉาก
ไม่ไม่อยากให้พี่พี่สน spoil ไง
อ่าไม่อยาก spoil มากไม่ได้พูดไม่ได้
นึกว่าเรานั่ง
เขาห้ามไว้
นึกว่าเออนึกว่ายูโรนั่งชมอยู่ด้วย
ไม่ไม่การถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่สามารถเข้าไปดูได้ด้วยครับไม่เห็นเหมือนกันต้องได้ดูพร้อมคุณผู้ชมเหมือนกัน
ครับ
trailer ยังไม่ได้ดูเลยครับเพิ่งได้ดูพร้อมกัน
ครับ
อ่าซุ่มเงียบสุดกันเนี่ยคุณโอบเนี่ย
ออกมา
เจอ เจอกันทุกวัน
ผู้โชคดีกว่าเลยค่ะ
ตัวเป็นเกม เออครับผมยังไงครับ
มันยังไงท้าทายเรายังไงบ้างคะ
เจอกันทุกวัน
ก็จริง ๆ แล้วเรื่องนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นการร่วมงานครั้งแรกของโอบกับ Be On Cloud เลย ก็มีโอกาสได้ไปเจอพี่ปอนครับ เจอกันในสถานที่ดีๆ ครับผม
ดีมาก
ดีๆ ใช่ แล้วก็มีโอกาสได้คุยงานกันนะครับผมเวลาเวลาเราคุยกันในสถานที่ดีมักจะได้งานเสมอครับผม ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาเล่นครับผม แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห พี่ปอนดูมีความแบบทุ่มเท แล้วก็ดูมีความตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ แล้วก็พอมาได้สัมผัสบรรยากาศการถ่ายทำจริง ๆ เจอทุกๆ คน แล้วก็เจอทีมงานทุกๆคนรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมี potential แล้วก็มีความแบบมีไฟในตัวค่อนข้างสูงมากๆเลยที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยให้ประสบความสำเร็จครับ
เขาเขาอะไรไปขายเรา
เขาขายมหาศาลเลยครับ เขาขายมหาศาลเลยเขาบอกว่าอย่างแรกนะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพี่ไปถ่ายมาแล้วที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ยใช่ยิ่งใหญ่แล้วก็ production เนี่ยพี่ใช้คนแบบใช้คนแบบ มาถ่ายทำอย่างเช่นตากล้องหรือว่านักแสดงทุกๆคนเนี่ยไม่เบานะพี่ใช้พี่นกสินใจนะ พี่ไม่ได้มาแบบ ใช่เราโดนหลอกกันมาเป็นทอดๆครับแซวเล่นครับผม
ไม่ได้มีนะ พี่มงพี่ไมค์พี่สน
ใช่
ไม่มีพี่นกก่อนเลย
ใช่ก็คือเปิดรุ่นใหญ่มาเลย ให้เราเป็นแบบที่น่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้ใช่ครับผม
แล้วบทแล้วบทนี้มันยังไงฮะมันยากมาก
เออจริงๆแล้วตัวละครผมนะครับเป็นเอ่อเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นหม่อมราชวงศ์นะครับผม เออที่ ไม่ยศพี่ศักดิ์เป็นคนมีฐานะนะครับผม แล้วก็ผมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นหนุ่มนักเรียนจบนอกนะครับ เป็นหนุ่มจบจากอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นหนุ่มที่มีนิสัยเพลย์บอยนิดๆอะไรประมาณนี้ครับผม ผมพูดอะไรไม่ได้เยอะครับ ช่วงนี้กำลังแบบ
พี่ปอนเห็นอะไรในตัวเราต้องมาให้เป็นเพย์บอยเนี่ย
มุมมิบ อะไรนะครับ
พี่ปอนเห็นอะไรตัวเรา
เขาอยากเห็นผมแบบเล่นหลาย ๆ character อะไรประมาณนี้
ไม่ไม่คือโอบคือโอบเขากำลังบอกว่ามันมันช่างต่างกับชีวิตจริงผมเหลือเกิน
ก็ถูกครับผม อะไรนะครับ
ใน trailer ดูมี something
เอ่ออันนี้
คุณเคลียร์หน่อยสิ
เคลียร์หน่อย หมายถึงว่าจริง ๆ แล้วในเท
trailer เออกับคุณกับกับคุณไมค์เนี่ย
ผมบอกได้เลยว่าอันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วกัน ผมจะไม่พูดอะไรเยอะ เพราะผมไม่อยากพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวมันจะหลุดออกมา คือพี่ถามผมเรื่อยๆเนี่ย มันใกล้แล้ว มันปิ่มๆแล้ว มันน้ำมันจะล้นแก้วแล้ว ลองถามคนอื่นดูไหมฮะ
งั้นให้พี่ไมค์
โอ้ย
พี่ไม้จบไป
น้ำล้นแล้ว
ไม่มาตัวจมเลยตอนนี้
ตัวแข็งโป๊กเลยวันนี้นะครับ
ไม่ใช่ หมายถึงให้ฝากให้ฝาก
อ่า
โอเคก็ฝาก SHINE หรือว่าเอ่อจริงๆ มันมีมากกว่าฉากที่พี่ทุกคนคาดหวังอีกครับมันไม่ได้มีความเสียวอย่างเดียว มันจะมีความโรแมนติก มันมีเรื่องของความรักที่มันนำพาทุกตัวละครเนี่ยมันไปสู่จุดหมายอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากซีรีส์เรื่อง SHINE ด้วยนะครับ ก็ได้ดูกันแน่นอนวันที่ สอง สิงหาคมนี้ ทาง วี ที วี ช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็ผลงานดีๆจาก Be On Cloud ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
ห้ามปิดแอร์ใช่ไหม
ใช่
แล้วฉันจะไป
ฉันจะลงไปที่ลานจอดรถยังไงเนี่ย
ไม่ที่